เล็กเนี่ย
เออมันก็มันก็ไม่เล็กหรอกนะ
แต่ว่าพี่อะยืนหลังของผมได้
เออ
โอ้โห
คือพี่ไม่ต้องวิ่งปาดปื้อขนาดนั้น
ห้าสิบอัพ
รักไปไหนนี่คนอ่ะไปไหน
ไป
พี่เท่าไหร่แล้ว
รักอะตะลักอะ
พี่หอยเท่าไหร่แล้ว
รักอยู่วินอยู่คิวนะหมู่บ้านนั่น
ไอ้
กลับบ้านแล้วมั้ง
รักอยู่
โอ้หกสิบกว่า
ตะลักที่เล่นบอลยืนหลังอะนะ
หกสิบเจ็ดได้ป่ะครับ
มันไม่เกินหรอกคนสอง
พอรุ่นพ่อผม
ไอ้ตะลักก็อยู่วินเนี่ยคิวตอนเย็นๆเดี๋ยวไปเจอ
โอ้ยต่อย
แล้วพี่ป๊อกอ่ะพี่ป๊อกอ่ะ
ต่อ
ไอ้ป๊อก
หรือป้าเขาวิ่งวินอยู่เนี่ยไงไปไหนล่ะ
วินไหนรู้
วิ่งวินอยู่เนี่ยแต่เขาอยู่คลองขุดอะ
อยู่วิน เป็นยามเป็นยามอยู่แถวโรงกระดาษแถวไอ้ป่าน
ตะป้อกันนะ
อืม
เอาเลย
เข้าคืนเข้าคืนบ้างเข้าวันบ้าง
ไม่เป็นไรงี้พี่ไปเล่นบอลอบจดีกว่า แต่ว่า
แต่เจ๊ก็ไม่เล่นมึงจะไป
ไม่ใช่บอลพี่เอเขามึงเข้าใจปะเนี่ย
เออเออเออดูก่อน
มึงหาเรื่องมึงหาเรื่องเจ๊ก็ด่า
ไอ้นี่พูดไม่เข้าใจกูบอกบอลเขาไม่ใช่บอลกู
เออ
ไอ้เหี้ยบอลอบจเขา
เออวันเนี้ย
ยังไม่รับบาปก่อนคิดก่อน
เออไม่ใช่ผมผมไม่รับปากหรือไม่เล่นแต่เมียพี่ไม่ให้เล่นนะ
ยังไม่รับปากเออไปดูก่อน
เมียไม่เมียพี่ไม่ให้เล่นเดี๋ยวพี่น็อกมาผมลำบากอีก
น้องมาผมแบกไม่ไหว
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ได้ออกกำลังกาย
โอเคโอเคเมียพี่ไม่ให้เล่น